ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ เสด็จไม่ใช่ตัวแปรสำคัญ หลังจากที่นั่งฟังข่าวเก่าทำให้รู้สึกว่าคนที่สำคัญในคดีนี้คือลุงแตรขายน้ำน่ะและพยานอีกคนที่เห็นเด็ก ถ้าสองคนนี้พูดไม่จริงจะกลายเป็นว่าไม่มีใครเห็นเด็กในวันที่เกิดเหตุ สมมุติถ้าเด็กหายก่อนและวางแผนกันเพื่อจะปกปิด ถ้าเป็นแบบนี้ตำรวจสืบให้ตายก็หาคนร้ายไม่เจอ แค่พยานเท็จสองคนกับไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทุกอย่างก็จบแล้วครับ คดีนี้ถ้าหาเวลาที่เด็กหายจริงๆไม่ได้ และตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอก ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า แต่เด็กแก๊งจำปาเห็นน้องด้วยนะคะ วันที่สิบเอ็ดน่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าเสื้อส้ม คนถัดมานะครับบอกว่านั่นน่ะสิ สารวัตรแรมโบ้ก็คิดว่าน้องหายก่อนวันที่สิบเอ็ด และใน เฟซบุ๊ก ของสดิ้งน่ะก็บอกว่าเดินไปซื้อของกินให้กับน้องแสดงว่าสดิ้งเดินไปซื้อของน่ะคนเดียว มันดูขัดขัดกันนะ กับคำพูดของคนบ้านนี้น่ะ เชื่อถือไม่ได้สักคำเดียว โคธมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ เราคิดแบบนั้น น้องตายคืนวันที่สิบ ย่างเข้าสิบเอ็ด เอาไปซ่อนเจอสิบสี่ใช่ไหมคะ โคธมานะครับบอกว่าคิดเหมือนกันเลย คำว่าน่าจะวันที่สิบ แล้ววันที่สิบเอ็ด คือการวางแผนการที่ลงตัวน่ะ ว่าวันที่น้องหายจริงน่าจะวันที่สิบ แต่ไปย้อนแย้งที่ลุงแต่น่ะเห็นน้องกับพี่สาวในวันที่สิบเอ็ด ตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาที โคธมานะครับบอกว่าถ้าน้องหายก่อน ว่าแต่แก๊งจำปาน่ะเขาเห็นน้องนั่งเล่นเดินเล่นหน้าบ้านนะ ถ้าเห็นน่ะแสดงว่าวันที่สิบเอ็ด แต่ถ้าไม่เห็นน้องน่ะ เห็นแต่คนเสื้อส้มแสดงว่าคนเสื้อส้มแสดงละครเพื่อให้เห็นว่ามีคนอุ้มไป โคธมานะครับบอกว่างั้นก็หมายความว่าคือการแสดงล้วนๆในวันที่สิบเอ็ด น้าประกาศหาน้องตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิการู้เร็วมากน่ะ ลุงแต่และแก๊งจำปาพูดความจริงไหมงง โคธมานะครับบอกว่า แก๊งอาจเห็นคนเสื้อส้มว่าแต่จะเห็นน้องนั่งเล่นดินหรือเปล่าโคธมานะครับบอกว่าอย่าลืมว่าจู่ๆแก๊งจำปาก็บอกว่าเสด็จไม่ได้หลับแล้วไทม์ไลน์ก็เลื่อนไปโคธมานะครับบอกว่า เช็คความเคลื่อนไหวของโทรศัพท์มือถือทุกคนที่เกี่ยวข้องบวกเช็คความเคลื่อนไหวบัญชีธนาคารอีแม่ก็น่าจะจบได้แล้วนะอยู่ที่ว่าตำรวจจะทำหรือเปล่าเรื่องเล็กๆน่ะทำให้เป็นเรื่องใหญ่คนธรรมนะครับบอกว่า แม่ไม่เปิดเผยข้อมูลในโทรศัพท์ช่วงเช้าให้ใครดู ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นความคืบหน้าที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้ช่วยกันจับพิรุธกับเรื่องนี้ไว้นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลจากผู้โพสต์และผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ ใครจำได้บ้างไหม ที่มีช่วงแรกๆน่ะที่นักข่าวถามว่าทำไมแม่และพ่อไม่ขึ้นไปดูชมพู่บนเขาที่มีคนบอกว่าเจอแล้วน่ะ แล้วสาได้บอกว่ายายไม่ให้ขึ้นกลัวจะแบกกลับลงมา และผู้สื่อข่าวไปถามยายน่ะยายตอบขนาดพ่อมันเจอศพยังเป็นลม เราไม่ได้ฟังผิดนะเพื่อนๆลองไปหาคลิปนี้ดู เราเลยสงสัยว่าพ่อจะเห็นศพชมพู่ได้อย่างไรในเมื่อวันเผาหรือวันไปเจอศพน้องน่ะทั้งสองคนไม่ได้เห็นศพชมพู่เลยนี่เลยทำให้มั่นใจว่าทั้งผัวและเมียขึ้นเขาไปในวันที่สิบเอ็ดช่วงเวลาตีสองถึงสามแน่นอนและอาจจะไปพบเห็นหรือแบกน้องไปก็ได้นี่แค่สงสัยนะคะอย่ามาแจ้งข้อหาล่ะว่าใส่ร้ายน่ะเพราะเธอยังสงสัยลุงพลว่าเป็นคนร้ายได้คนอื่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยเช่นกันลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกนั้นบอกว่าคนที่จะจบเรื่องนี้ได้คือน้องสานะจ๊ะบอกเขาเถิดคนธรรมานะครับบอกว่าเห็นด้วยค่ะ คนธรรมานะครับบอกว่าใช่ค่ะเห็นด้วย คนธรรมานะครับบอกว่าก็เคยได้ยินเหมือนกันนะคำนี้น่ะคนธรรมานะครับบอกว่าใช่ค่ะลองตามคลิปดูนะใครจำได้คนธรรมานะครับบอกว่า เราก็ได้ยินคนธรรมานะครับบอกว่าคุณสาบอกว่าขึ้นเขาน่ะแป๊บเดียวนะก็ลงมา ต้อนรับแขกที่บ้านน่ะตรูถามหน่อยนะตีสองตีสามเนี่ย รับแขกแล้วสำคัญกว่าลูกอย่างนั้นหรือตำรวจจะสงสัยเหมือนเราไม่น่าคนธรรมานะครับบอกว่าตำรวจก็แปลก คนเขาพูดกันขนาดนี้น่ะแล้วยัง เฉยอยู่นะงงมากที่กะลุงน่ะสอบแล้วสอบอีกคนธรรมานะครับบอกว่าใช่ใช่ค่ะเราก็คิดเหมือนกันนะตอนที่แม่บอกกับนักข่าวว่า แม่ไม่เคยขึ้นเขาน่ะแต่แม่ขึ้นไปสามรอบก่อนเจอศพน้องชมพู่น่ะ และรอบสุดท้ายคือไปตอนตีสอง กับอนามัยพ่อน้องชมพู่น่ะกลับลงมาตอนเก้าโมงเช้ากว่าๆก่อนเจอศพน้อง พ่อกับแม่ ขึ้นไปทำอะไรกันเหรอตั้งหลายชั่วโมงน่ะขัดแย้งกับตอน ให้สัมภาษณ์สื่อด้วยนะ แม่ไม่เคยขึ้นเขาคนธรรมนะครับบอกว่า บ้านสามหลังนี่แหละต้องรู้เห็นกับการตายของน้องชมพู่อย่างแน่นอนแต่ปากแข็งคนธรรมนะครับบอกว่าเห็นด้วยค่ะ คนธรรมนะครับบอกว่า พ่อให้สัมภาษณ์วันที่น้องชมพู่หายว่าเดินขึ้นเขาไปหาน้องกลับมาบ้าน ช่วงฟ้าสางสองวัน คนธรรมนะครับบอกว่า เคยได้ยินอยู่นะแต่ตอนนั้นน่ะ ยังไม่คิดอะไรคนธรรมนะครับบอกว่าตอนนั้นไม่ได้คิดเหมือนกันค่ะเพราะยังไม่มีข่าวว่าสองผัวเมียขึ้นเขาตอนตีสอง พอมีข่าวออกมาน่ะเราคิดถึงคลิปนี้เลยค่ะและยังสงสัยว่า สองคนนี้น่าจะทำอะไรกันอยู่ยายแกคงลืมว่าสองผัวเมียน่ะ ยังไม่เห็นศพน้องเลย แม้แต่วันเผาน่ะก็ไม่ล้างหน้าน้องน่ะเป็นครั้งสุดท้ายเลยเผลอพูดออกมา ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้ช่วยกันวิเคราะห์ไว้นะครับต้องขอบคุณสำหรับเจ้าของโพสต์นะครับและผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ หมู่บ้านอื่นยังมีผู้ใหญ่บ้านอยู่ยินดีช่วยเหลือ แม้จะอยู่คนละหมู่บ้านแต่ผู้ใหญ่บ้านกกอกไม่ทราบว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าถ้ายังมีชีวิตก็ออกมาทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านบ้างก็ได้นะจ๊ะ เขาจะได้รู้ว่าคุณคือผู้ใหญ่ ตอนนี้น่ะทุกคนเขาคิดว่าลุงพลเป็นผู้ใหญ่ไปแล้วน่ะ พัฒนาหมู่บ้าน ทำประโยชน์เพื่อชาวบ้าน คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว ถ้าทำไม่ได้น่ะก็พิจารณาตัวเองนะคะ อ้อลืมผู้ช่วยสอ ก็ควรพิจารณาตัวเองเหมือนกันเด้อ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า ผู้ใหญ่กกอกไม่มีตัวตนหรือแม้กระทั่งผู้ช่วยน่ะก็ไม่มีเหมือนกันคงจะหาที่หลบภัยก่อน คนถัดมานะครับบอกว่า ผมเห็นด้วยกับคำพูดของคุณครับ คนถัดมานะครับบอกว่าพูดถูกใจคนรักลุงป้าจัง คนถัดมานะครับบอกว่าทำหน้าที่ตัวเองให้ดีก็พอแล้วนะคะลุงคนถัดมานะครับบอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านพูดขนาดนั้นแล้วก็อายชาวบ้าน นะจะลาออกได้แล้วนะคนถัดมานะครับบอกว่าลาออกเพราะทำไว้เยอะนะกับลุงพล สงสารตอนมาค้น รถค้นบ้านลุงพลคนถัดมานะครับบอกว่าผู้ใหญ่คะ คดีคือคดีนะส่วนรวมคือส่วนรวมมาช่วยลูกบ้านเถอะนะคนถัดมานะครับบอกว่า ไม่แน่นะต่อไปน่ะผู้ใหญ่อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นชัยพลวิภาก็ได้ใครจะไปรู้ในอนาคตน่ะ คนถัดมานะครับบอกว่า มันอายมันไม่กล้าออกมาหรอก นอกบ้านน่ะนอกจากอยู่กับสามครอบครัวนั้นน่ะคนถัดมานะครับบอกว่า ตายไปแล้วมั้งคนถัดมานะครับบอกว่าต้องดูแลลูกบ้านนะคะผู้ใหญ่ คนถัดมานะครับบอกว่าต่อไปลุงต้องเป็นกำนันคนถัดมานะครับบอกว่า เจ๊ก็อยากรู้นะว่าที่บ้านกกอกน่ะเขากลัวอิทธิพลอะไรนักหนามีอะไรที่ใหญ่กว่าคำว่ากฎหมาย คนถัดมานะครับบอกว่าชอบความคิดเห็นจ้าถูกใจจ้าคนถัดมานะครับบอกว่า ผู้ใหญ่ลาออกแล้วมั้ง พูดสับปรับน่ะลูกบ้านไม่นับถือ คนถัดมานะครับบอกว่าหายเงียบเลยนะ คนถัดมานะครับบอกว่าอย่าลืมภาษีประชาชนค่ะกินเงินเดือน ทำประโยชน์ก็ดีนะคนถัดมานะครับบอกว่าแม่นแล้วจ้าเห็นด้วยจ้าคนถัดมานะครับบอกว่า ลาออกย้ายบ้านหนีเถอะ ทั้งสองคนน่ะน่าอับอายไม่ได้ประชดนะครับคือควรจะไปได้แล้วน่ะจะอยู่เพื่ออะไรครับ คนถัดมานะครับบอกว่า ผู้ใหญ่พลแห่งบ้านกกอกคนถัดมานะครับบอกว่าถ้าเสร็จเรื่องน่ะเสร็จเรื่องเสร็จราวลงสมัครผู้ใหญ่เลยนะลุงพลคนถัดมานะครับบอกว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเลือกเอานะจ๊ะคนถัดมานะครับบอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องเดินสายกลางค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่า เหมือนไม่มีผู้ใหญ่กับผู้ช่วยไม่กล้าสู้หน้าแบบนี้น่ะ ให้ออกจากผู้ใหญ่ไปเลยนะคนถัดมานะครับบอกว่า เห็นด้วยมากๆเลยค่ะรบกวน บอกให้มันน่ะ ไปซะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้แสดงความคิดเห็นกันไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้ใหญ่บ้านนะครับและลุงพลนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆจากผู้โพสต์และผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยครับ